สวัสดีครับ สวัสดีสมาคมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ทาง ช่อง YouTube นะครับหลายๆท่านนะครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ ก็จะพามาชม power ของ ประกอบนะครับ ประกอบเป็นของชีวิตชิ่งนะครับ ชีวิตชิ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะตกอยู่ที่ประมาณเกือบ 4,000 วัตต์นะครับ 4,000 วัตต์หรือ 5,000 วัตต์นะครับเพราะบอร์ดมันเขียนข้างละ 5,000 นะครับ ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของชีวิตชิ่งนะครับ ของชีวิตชิ่งนะครับ ก็สภาพยังสวยนะครับ นี่ครับสภาพนะครับ ข้างหน้าก็จะมีไฟบอกโวลต์แล้วก็บอกแอมนะครับ แอมว่าแอม power แท่นนี้กินเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เครื่องนะครับ ด้านหลัง นะครับ หัวก็ยังไม่ทันได้อันนี้นะครับ หัวนะครับ ก็จะเป็นหัว speakon นะครับอาจจะเป็นXLR นะครับ หรือ jack phone หรือจะเป็นขั้วลำโพงก็มีนะครับ ฟิวตัดนะครับ ป้องกันลำโพงนะครับ เดี๋ยวนะครับ มาดูข้างในกันนะครับ เดี๋ยวผมเปิดข้างในให้ดูนะครับ ว่า เป็นไงบ้างนะครับ แป๊บนึงนะครับ มาดูข้างในกันนะครับ ว่า เป็นไงบ้างนะครับ มาดูข้างในกันนะครับ เดี๋ยวเปิดฝานี่นะครับ โอ้โหแน่นตึกนะครับ บอร์ดนะครับก็จะเป็น บอร์ดทั้งเครื่องนะครับ จะเป็นของ DG Card นะครับเนี่ยครับ DG Card นะครับ DG Card 7,000 นะครับนี่ครับบอร์ด 7,000 นะครับ มาดูข้างนะครับ ข้างจะเขียน 5,000 นะครับ NT 5,000 นะครับ ต่อข้างนะครับ แท่นนี้ก็จะเป็น class D นะครับ ใสนะครับ เสียงใสนะครับ เบสได้ข้างละ3ถึงข้างละ4ดอกนะครับ เบสนะครับ สามารถขับได้ข้างละ3ข้างละ4ดอกนะครับ18นะครับแท่นนี้นะครับ ขายในราคาอยู่ที่เอา 10,000 บาทพอนะครับ10,000 บาทพอนะครับสำหรับบางท่านที่กำลังมองหานะครับ power ชอบเบาๆนะครับนี่ครับนิ้วผมนิ้วเดียวนะครับนิ้วเดียวนะครับนี่ครับยกนะครับนี่ครับเบานะครับ นี่ครับ นิ้วเดียวนะครับ ยกนะครับ แต่กำลังนะครับ เลยแน่นอนนะครับ เกินราคาแน่นอนนะครับ10,000บอกไว้เลยนะครับ บอกไว้เลยว่าเกินราคาที่ลูกค้าซื้อไปแน่นอนในราคาอยู่ที่10,000นะครับ แต่น้ำเสียงนะครับ ไม่เบาแน่นอนนะครับกำลังมาเยอะนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองให้ดูว่าเป็นไงบ้างนะครับ ตัวนี้ก็รับแลกตีเธอกันได้ทุกตัวนะครับ ที่ร้านหรือมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ เกี่ยวกับเครื่องเสียงกลางแจ้งก็ เอามาแลกตีเทิร์นได้อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ ก็มาชมได้นะครับที่ร้านนะครับ ผมก็จะขับนะครับ ผมก็จะขับ18ข้างเดียวนะครับ4ดอกแล้วก็เสียงกลางนะครับ2ดอกนะครับ ข้างหนึ่งนะครับลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ใส่ดุๆเลยนะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดู นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดนะครับนี่ครับ นี่ก็จะมีไฟตรงนี้นะครับ เขาติดไฟตรงนี้นะครับ สวยนะครับเดี๋ยวลองออนเครื่องดูนะครับ นะครับ หน้าตาสวยนะครับ ขายในราคาอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็ เอามาแลกตีเทิร์นได้อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับรับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับรับแลกตีเทิร์นได้ทุกตัวนะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็น ไฟนะครับแล้วก็ตัวนี้แอมนะครับ ลองฟังน้ำเบสนะครับ ไฟแทบไม่ขึ้นนะครับ ข้างนี้นะครับ4ดอกนะครับนี่ครับเส้นเดียวนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ไปไขว้นะครับ ไขว้ให้เป็น4ดอกนะครับ ข้างเดียวนะครับ4ดอกนะครับ นี่ครับ แดงนะครับ มาลองไฟกันดูนะครับผมไม่ได้พ่วงสายลำโพงนะครับผมเอาสายลำโพงออกนะครับ เดี๋ยวมาลองไฟกันดูนะครับ นะครับ ไฟปกตินะครับ ไฟขึ้นปกตินะครับ ทั้งสองฝั่งนะ ไฟใช้งานปกติทั้งสองฝั่งนะครับราคาอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับสนใจทักเข้ามาได้นะครับเผื่อพี่สนใจนะครับ ปกตินะครับ สนใจตัวเข้ามาสอบถามได้นะครับเบอร์โทรติดต่อ 083 739 8945 นะครับ 083 739 8945 ฝากพี่ๆทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวมีสินค้าอื่นก็จะพามาชมเรื่อยๆนะครับไว้เจอในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ